วันนี้ก็สวัสดีครับก็ผมนะครับแขนน้ำเปล่าวันนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับมาหาเฉยครับ มาครับ กดครับ
ทำไมพี่ต้องกดด้วย
ใครชนเด็กชนนั้นนะ
กาโชว์
ตอนนี้พี่สาวก็ไม่อยู่นะครับผมไม่อยู่ Okay, let's go. ใครแฟนพี่โยนะครับ พี่ตังครับ
ผมอยากเห็นคนบินได้ครับมายิงผมที
พี่ตังครับคือพี่ มิว ไปไหนอ่ะ
เหตุรายงาน ยิงรถยิงรถยิงรถพี่อยากยิง
ไอ โย ยิงปืนไหมดอก
ผมนี่บินได้เลย มันมีรถคันไหนยิงพังอีกมั้งวะ
ปืนสั้น12ลูกยิงพังครับนะฮะคันเหลืองครับ ไฟยิงคน เอานี้ดีกว่าครับเราไม่เล่นไข่ไก่ไหมครับ
อะไร
ถ้าใครวิ่งผ่านรถไฟแล้วไม่ตายชนะ1 2 3เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมกระโดดผ่านนะ
โอ้โหผมนี่สละเวลา
มาคันนี้
เอ้ย
มาคันนี้
เกือบโดน รถไฟจะไปโคราชกดดังป้าดถึงราชบุรี
เดี๋ยวขึ้นเอ้ย
สันแตก เออ ยิงผมทำไมอ่ะยิงผมทำไมอ่ะ
รถไฟยังตายครับ
ยิงผมทำไมอ่ะ โอ้ยิงเออ โอ้คุณ
ดู วิ่งขึ้นรถไฟ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยปกติมันขึ้นเลยนะ
ไม่ได้มันต้องอีกฝั่งนึงที่
เสียงตองนี่ดู อยากพี่มิวอยากไปกับพี่หลุยแต่พี่หลุยไม่อยู่ ดู
ขึ้นไม่ได้ไม่เป็นไร
เสียงหน้า
เออว่ะ
เห็นไหม
เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยว
ทางนั้นที่รถมันไปข้างหน้านะเว้ย
เอ้า
อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าเราตายได้ไงวะ
เดี๋ยวมายืนอยู่ไปทางนี้ นี่มีไปทางนี้ อย่างนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมึงยิงไว้ทำไม
เราจะได้ยิงนัดเดียวพังเลย เอ้ย
จะได้ยิงนัดเดียวมั้ง ผมเลยจัดให้สักหนึ่งดอก นี่เอา เอา อะไรวะ
ไอ้ไฟ thank you แล้ว
เฮ้ยไปดูท่าตายดูท่าตายโคตรเท่
ดู
เอาดูไม่ทัน
ไม่ทันครับ
นอนอ้าขาเลยเมื่อกี้นะ
เอ๊ะอันนี้มันขึ้นได้นี่หว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเรามาอัดอะไรกันนะ
หาค่อยเจอ
เฮ้ยดี อู้ เฮ้ยผมสัมผัสได้ว่า เดี๋ยว
เดี๋ยวต่อให้เจอ
เนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยเฮ้ยกูเห็นข้างหลังเนี่ย
เจอ ไหน
มันยิงไม่ทะลุเลย
ต้องอยู่รถกันนะ
มันยิงไม่ทะลุเว้ย เออ ยิงเลย
นี่ตรงนี้มัน บักได้เนี่ย พี่ตังเรามายิงตรงนี้พี่ตัง เนี่ยตรงนี้ อย่างเงี้ย
อุ้ยเกือบโดนรถชน
นี่เนี่ย เนี่ยเออยิงไว้แล้วดูหน้าจอผม
เออว่ะ เฮ้ย What the fuck
เฮ้ยใครไปแกล้งพี่ตังมานะมันช่วยฝ่ายเลย
เดี๋ยวเอาอัดไปเล่นด้วย
จริงเก็บจริง โอ้ หาควายเจอ
เออ รู้แล้วว่าอยู่ไหนอ่ะ ยิง เออ ผมนี่ยิงแค่10 นัดเลย แม่งยิงอยู่ตรงนี้แม่งตายเลยดอกเออ
ต้องแซมบาลีแล้วนะ
มาวิ่งแข่งมาวิ่งหนีรถไฟกัน
เดี๋ยวมึงรอก่อน
ไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้ว เหี้ย
อย่า
แล้วมึงยิงกูทำไมเนี่ย
ใครสังเกตนะจ๊ะผมจะเห็นว่า เราเดี๋ยว
ถ้าตายแม่งเซ็กซี่
พอละ
ผมจะเซ็กซี่เลยเอา
จะไม่จะ
ผมเซ็กซี่เลย เอา ผมเซ็กซี่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเราทำมันนั่นเจอตายอ่ะ
นี่กูเลือด100 เดียว
เออเดี๋ยวไม่ใช่แล้วสุดปกติจะในธรรมดายิงสองนัดตายนะ สงสัยหัวกระสุนกลมั้ง เฮ้ยเมื่อกี้มันบั๊กไฟได้อ่ะ
ยิงยิง
นี่เมื่อกี้บั๊กกันเนี่ย
ไหน
นี่แหละมันบั๊กเข้าประตูไง
เข้าไปแล้วครับ เข้าไปแล้ว ยิงกูละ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  ช่วยกู สัตว์
เอาเลยดีกว่าครับห้ามใช้ปืนอื่นนอกจากสไน
โอ้ยมีขี้โกงมากเลย ปืนสั้นไล่ยิง
เข้ามาในบ้านนี่ไม่จริง
เตะ
เข้ามาดิจริงอ่ะ
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เย็ดโอ้้ยระเบิด
โอ
เข้ามาไหมเข้ามาดิ
ได้แล้ว
เดี๋ยวผมจะเอง
ไม่หนีแล้วไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวแล้วเรามาทำอะไรกันเนี่ย
หายเจอเล่นได้แปะ ผมว่าเขาคงเจอแล้วล่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว อ้าวคุณหนีไปไหนแล้ววะ โอ้ยสัตว์เลยตกใจหมด
ดูท่าตายนะท่าตายแต่ละครั้งนี้
เหมือนนอนอะเหมือนนอนอะ
ตัวละครนี่มันยิ้มตลอดเลยครับจะตาย
นี่ทรงมีซึ้งเลย ตายก็ตายอย่างเดียว อะไรวะ
ผมเล่นด่านนี้เกียน ไม่เกียนหรอกมันก็
นี่คุณมานี่มึงมาฆ่ากูใช่ไหม
ไม่ได้ถ้าเล่นกันเฉย
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวแม็กหมดแม็กหมดแม็กหมด
โย โยโย
เดี๋ยวไอ้เหี้ยมีด ตาย 8%
เอาเจ้า ผมนี่เซ็กซี่เลย
เซ็กซี่เลยดิ
ผมว่าผมคุ้นๆกับป้ายทะเบียนนะครับ
เรียนไหน
ผม เดี๋ยวนะกูเคยเห็นป้ายทะเบียนใน GTA เว้ย
ซื้อออกมา
โอ้ยคมเกิน
ไม่ใช่มันไม่ใช่มีดนะคงขนาดนั้นนะ
นะอย่าเอามุกผมเล่นสิครับ
หาใช้ได้เจอเซจริงอ่ะ
นั่นนั่น
ยิงก็ไม่โดน
นั่น
เบะ
ฮึกแง่ ยิงมาฮึกแง่ ยิงมา ยิงมา เดี๋ยวใส่แม็กก่อนใจเย็นครับ เซ็กซี่เลย
เอาเล็งไปเอาเล็งไปนะเล็งไปเล็งไปเป็นเล็งไปเล็งไปเล็งที่เดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูคลิกโดนเสร็จแล้วครับ
เอ้ยไม่โดนเว้ยไม่โดนได้ไงวะ ไม่โดนได้ไงวะ ไม่โดนได้ไงวะ
เฮ้ยอะไรก่อนเดี๋ยวให้พี่ตังมาวิ่งหาวิ่งไปมาใครตังไปยิง
เออ มาดิมาดิ
เหนื่อยวะ
ครั้งแรกคุณต้อง มึงต้องลดเลือดตัวเองก่อน
โนไม่ยิงตองไม่ยิงหรอก
แปะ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 
เอา ยิงไป
โย่
ดูครับดูเขาวิ่งเตะท่านะวิ่งดีๆดิวิ่งเหมือนผมดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่อย่างนั้น วิ่ง วิ่งหลบลูกกระสุนอ่ะ มันจะตายอะ ปิดว่า
โอ้โหตายตายได้ฟินมาก
มาตายผมมา เล่นอะไรมันครับบ้าๆบอๆมีปุ๊บ
เอ้า มึงทำอะไรวิ่งชนอะไรจอง
มี
เอาแม็กหมด
พี่จันมึงท่าเมื่อกี้ไป มี
นี่รู้สึกเซ็กซี่ เดี๋ยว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 
ดูไปคิกซื้อไป
กูก็ไม่คิดจะยิงโดนเลยใช่ไหมเนี่ย โดนแล้วไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม็กหมดแม็กหมดใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ก็ขอขอบคุณนะครับจบคลิปนี้ไปด้วยบริสุทธิ์ครับ